大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกับความรู้ดีด้านภาษาจีนกลางที่เพจนี้นะคะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราชื่อนะคะ อยากจะมาสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาค่ะ เพราะว่าศาสนานะคะทุกคนจะต้องมีเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานั่นเองนะคะค่ะ และในภาษาจีนกลางนะคะคำว่าศาสนาค่ะ เราจะใช้คำว่า จงเจียว จงเจียวคำนี้คือคำว่าศาสนานั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นบ้านเราที่ประเทศไทยนะคะ ศาสนาที่คนนับถือกันมากที่สุดมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนั่นเองนะคะ ก็คือศาสนาพุทธค่ะ ถ้าเป็นศาสนาพุทธนะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ ให้เราใช้คำว่า โฝเจียว โฝเจียว คำนี้คือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ศาสนาอื่นๆก็มีอีกนะคะ เช่น ศาสนาอิสลามที่ไม่ทานเนื้อหมูนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นศาสนาอิสลามนะคะ ให้เราพูดว่า หวยเจียว หวยเจียวคำนี้คือศาสนาอิสลามนะคะ และสำหรับชาวคริสต์ค่ะ ศาสนาคริสต์นะคะ เราจะใช้คำว่า จีตูเจียว จีตูเจียวนั่นเองนะคะค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังเคยได้ยินศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะสำหรับศาสนาพราหมณ์นะคะ ให้เราใช้คำในภาษาจีนกลางนะคะว่า โหหลัวเจียว โหหลัวเจียว และสำหรับศาสนาฮินดูนะคะ เราจะใช้คำว่า อินตู้เจียว อินตู้เจียว อินตู้คำเดียวก็คืออินเดียนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นอินตู้เจียวนั่นก็คือศาสนาฮินดูค่ะ และศาสนาสุดท้ายที่เราซื้อนะคะนำมาฝากในวันนี้นะคะ นั่นคือศาสนาซิกค่ะสำหรับศาสนาซิกนะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ เราจะใช้คำว่า ซีเคอเจียว ซีเคอเจียวค่ะ เหล่านี้นะคะล้วนเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาค่ะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะค่ะ ถ้าวันนี้ฟังคลิปนี้แล้วชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีด้านภาษาจีนกลางที่เพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะค่ะ และสำหรับผู้ที่อยากพูดภาษาจีนกลางได้อย่างรวดเร็วนะคะ สามารถลงคอร์สออนไลน์กับครูได้เลยนะคะ คุณจะสามารถพูดภาษาจีนกลางได้อย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ลากันก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ